สวัสดีครับทุกคนครับ
ครับครูไทบ้านนอกครับจะพาพี่น้องมาเบิง เครือตดหมาครับหรือกระพังโหมนะครับเนาะขึ้นอยู่ตามริมรั้วข้างหัวบ้านเฮานะครับทุกที่ได้ขึ้นทุกที่ทุกแห่งในประเทศไทยนะครับหกพร้อมครับสมัยแตะกอนนะครับเพิ่นเอามาเฮ็ดเป็นผงฟูเฮ็ดเป็นส่วนประกอบของขนมเนาะเฮ็ดให้มันกรอบมันฟูขึ้นอย่างเช่นข้าวเกรียบอ่าข้าวเกรียบพองตะกี้ครับนะเพิ่นเอามาตำแล้วก็คั้นเอาน้ำมันเนาะแต่ว่าทุกมื้อนี้เพิ่นมีแป้งฟูนะครับก็เลยบ่ได้ใช้นะครับสมุนไพรอยู่ข้างรั้วบ้านแล้วนะครับก็เลยรกนะครับนี่ลักษณะของเพิ่นนะครับใบเพิ่นนะครับ ดมเบิ่งกะกลิ่นหืนโลดครับพี่น้องนี่กิ่งมันแฮงคักครับ ดมเบิ่งนี่โอ้สุดยอดเลยครับ ยาดมชิ้นชิ้นดีเลยล่ะครับ เอามาล้างในจักหน่อยครับสิเอาใบไปเฮ็ดชาสมุนไพรว่าซั่นครับ เพิ่นว่าเอ่อต้านอะไรนะอนุมูลอิสระบ่ครับนะ อ่าภาษาแพทย์เพิ่นเนาะอันนี้คนสมัยโบราณเพิ่นกินเพิ่นก็บ่ค่อยมีโรคมีภัยนะครับนี่ลักษณะใบของเพิ่นนะครับ ก็เอามาที่เอาใบเพิ่นนี่แหละครับมา เฮ็ดชาเอาไปตากแห้งเรียบร้อยนะครับนี่ก็เอามาปั่นนะครับนะ เป็น ชาสมุนไพรนะครับช่วยลดน้ำตาลในเลือดด้วยว่าซั่นครับคนสมัยโบราณเพิ่นบ่ค่อยเป็นโรคเป็นภัยนะครับเพราะว่าเพิ่นกินสมุนไพรเนาะ อ่าทุกมื้อนี้ก็คนเฮามันห่างหายไปแน่บ่ฮู้จักเด็กน้อยก็บ่ฮู้จักครับอันนี้ผลที่ ปั่นเรียบร้อยครับ อ่าอันนี้เป็นผงนะครับจากใบที่เราตากแห้งแล้วก็เอามาบดครับ เป็นผงนะครับทำเป็นชาอันนี้ใส่ซองเรียบร้อยครับพี่น้องครับ สามารถ ต้มดื่มนะครับเป็นชาสมุนไพรได้เหมือนกันนะครับลดน้ำตาลในเลือดด้วยนะครับ ไปลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับพี่น้องนะ อ่ากินเบิ่งกะเออโอเคอยู่กินกะนิดๆนะครับ กะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้กับครูไทบ้านนอกได้เด้อครับสวัสดีครับผม